ตอนนี้ผมกำลังจะขึ้นสามแยกอีก้อนะครับ หมู่บ้านนี่นะครับ หรือว่าสามแยกอาข่านะครับ เป็นแยกไป ถ้าตรงไปก็ไปเทอดไท ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปดอยแม่สลองนะครับ ซึ่งก็ตางวิวเยอะครับ วิวต่างๆ นี่นะ ก็จะผ่านด่านทหารนะครับ ตอนนี้โหมีอยู่ก่อ ทหารมันก็จะมีด่านอยู่ข้างบนอีกอันหนึ่งนะครับ นี่ครับ สามแยก แต่ว่าสามแยกอีก้อนะครับ นี่นะ นี่ครับ สามแยกตรงนี้ ได้ไปสลองตรงนี้นะครับ ถ้าไปเทอดไทตรงครับ ผมไปตรงนะฮะ นี่นะ นี่เห็นไหม ตามป้ายนี้ ถ้าไปห้วยแม่คำ 42 กิโล เทอดไท 11 กิโลนะครับ 11 กิโลนะครับ หมู่บ้านเทอดไท จุดประสงค์ผมไปหมู่บ้านเทอดไทนะครับ มีสินค้าบนดอยให้ขาย เลือกซื้อขายตามข้างตางตวยนะครับ แนวของเราใจ๊เกียร์ต่ำละ อันนี้จะลงดอยจิ้งหน่อยนะครับ นี่ฮะ จะจิ้งหน่อย มาหน่อยละ เยอะเลยแหละนะครับ ก็ต้องใจ๊เกียร์ต่ำ ค่อยๆ ขับลงไปนะครับ โอ้ ทุกคนจะเห็นวิวบรรยากาศ เห็นไหม หมู่บ้านเห็นไหม งาม ก่อยขับครับ ดอยนี่จะชันหน่อย และโก้งตวยนะครับ เลยครับ เหมือนกับกำลังเก่งหน่อยนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะ ลงเดินแล้วเข้าหมู่บ้านแล้วครับ เส้นทางที่คุ้นเคยครับ อันนี้หมู่บ้านแม่สะแลบนะครับ แม่สะแลบ ตางนี้ไปเทอดไท ห้วยผึ้งเนี่ย ห้วยผึ้ง 6 กิโลนะครับ ก็ใกล้ถึงละ โอ้โห เจริญขนาดนี้ ตอนที่ผมมาบรรจุครั้งแรกนี่เปลี่ยนแปลงกับตอนนี้มากเลยนะ เมื่อก่อนนี่กล้องบ่ค่อยมีเนาะ บ่ค่อยได้ถ่ายแต่ว่าเนี่ย แต่ถ้าเปรียบเทียบนะ โอ้ เดี๋ยวนี้ต่างกันแต๊ๆ นะฮะ เมื่อก่อนกล้องมันหาเขมก็ยาก แล้วกันสั่นมันบ่ค่อยมีนะฮะ ดอยเทอดไท ตางนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตี้จะขึ้นนี่นะ ก็จริง แต่มี เปิ้นก็แป๋งหนตาง นี่เปิ้น โอ้โห เปิ้นผ่าตัดดอยมาก่อนเนี่ย เดี๋ยวดีแล้วครับ สบายละ หนตางดีครับ ก่อนแม้แต่คลื่นนี่บ่มีเลยนะ นะฮะ ต้องใจ๊เสาเหมือนกับเสาอากาศทีวีเมื่อก่อนน่ะ สัญญาณมือถืออะนะครับ นี่เปิ้นขนหินทรายจากลุ่มขึ้นบนนะครับ ก็จะจ้าหน่อยนะครับ รอทางตรงเหมือนเดิมครับ นี่ ใส่เนี่ย บอกว่าไปได้เลย รถบ่มี นี่ ทุกคนดูวิวตรงนี้นะ หมู่บ้านนี่นะ ทุกคนจะเห็นแบบวิว โอ้โห งามขนาด ดู งามขนาด ถ้าเป็นหน้าหนาวนะ เห็นหมอกเลยนะ ตังหน้าเนี่ยนะครับ หมอกตังหน้านี่นะ วิวบรรยากาศคือโคตรดีอะ บอกตรงๆ เลยนะ เนี่ย ดีมากๆ เลยครับ สักแป๊บหนึ่งเราจะถึงเข้าแหมหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ตอนนี้เจียงฮายเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับ อากาศเย็นแล้วนะครับ แต่ยังบ่หนาวแต๊เตื้อ บางตี้ก็เริ่มมีหมอกละ หมอกหนาพ่องละ หมอกน้อยๆ พ่องละนะครับ อันนี้หมู่บ้านหยังนั้นน่ะ มันมีป้ายเนี่ย ข้างหน้าเนี่ย 3 ปี๋เนาะ บางครั้งก็ลืมพ่องนะครับ แต่ก่อนนี่เป๋นข้างตางเลยนะครับ หมู่บ้านนี่จะเป๋น ส่วนมากจะเป๋นมุงคานะครับ แต่เดี๋ยวนี้บ้านงามๆ หมดละนะครับ หมู่บ้านนี่เตะบอลเก่งนะครับ หมู่บ้านนี่นะ เดี๋ยวผมจ๋ำจื้อได้ เดี๋ยวผมจะเอิ้นจื้อ <laughs> หมู่บ้านหยังนะ เตะบอลเก่งนะครับ ตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหาผมก็มีนะครับ เนี่ย แวะเรดิโอ จ๋ำบ่ได้ มันมีป้าย ป้ายมันน่าจะบังไว้แล้ว ผมได้สังเกตดูนะครับ จ๋ำจื้อบ่ได้ เดินติดตัวเนี่ยนะ ผมจ๋ำได้อยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าสู่หมู่บ้านห้วยผึ้งละนะครับ ห้วยผึ้งและเทอไทย โก่งนี่ บางอย่างเฮาจะได้เห็นวิวบนดอยงามๆ นะครับ นี่ผมมาแลงแล้วนะครับ ตอนนี้บ่าย 3 โมง 9 นาทีนะ อากาศตอนนี้นะ อันนี้เห็นอันนึ่ง จุดชมวิวครับ สเตอร์ขอรถจอดตรงเนี้ย นี่นะ ชมวิวตรงนี้นะ เออ ก็จะถึงทางลงดอย เข้าหมู่บ้านห้วยผึ้ง เนี่ย ทุกคนดูกะ ข้างตางวิวดอยทั้งนั้นน่ะ วิวสวยๆ ทั้งนั้นครับ โอ้โห ถ่ายพดเทอไทยก่อนนะ <laughs> ถ้ากล้องนี่ถ่ายเมื่อวันนี่ ถ่ายเมินบ่ค่อยได้ นี่ทุกคนดูวิวดิครับ หมู่บ้านครับ จะใจ๊เกียร์ต่ำครับ ใจ๊เกียร์ต่ำ จะเป็นตางปูนตางหยังไว้ขายนะครับ ได้เกียร์ต่ำที่สุดละ เพราะว่าตางนี้จะจิ้งหน่อยนะฮะ ผมแอบๆ ได้ครับ ถ้ารถ 10 ล้อนี่ต้องก่อยขับครับ แล้วตางนี้จะจิ้ง มันแป๋งหนตางใหม่นะครับ แป๋งแยกมาเลย เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย ใผขนสินค้ามาเนี่ยครับ หรือรถอย่างต่างๆ นะ มันจะล่มนะครับ ผมมาก่อนเป๋นครูดอยเนี่ย รถลงดอยมุมนี่นะ เยอะมาก โดยเฉพาะมุมโก้งตรงเนี้ยนะครับ แต่บ่ฮู้เดี๋ยวนี้มันเป๋นไดฮู้ละ เพราะผมย้ายมา 3 ปี๋ละ สมมุติว่ารถสินค้านะครับ นะ เพราะหนตางมันแบบโก้งขนาดนะทุกคน เนี่ยฮะ แต่ก็รอดละนะครับ เมื่อก่อนมันจะตางอี้นะ นี่แป๋งใหม่นะครับ แป๋งหื้อกว้างขึ้น แล้วเป๋นคนละเส้นตางนะครับ แต่ก็ยังจิ้งอยู่นั่นแหละนะครับ แต่ก็ปลอดภัยกว่านะครับ แหม เดี๋ยวท่านทุกคนก็จะได้เห็นบรรยากาศหมู่บ้าน ชุมชนบ้านห้วยผึ้ง บ้านเทอไทยนะครับ นี่บ้านแม่จะคำน้อยนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาผมก็อยู่บ้านนี้ มีเหมือนกั๋นนะครับ โอ้ มันจะมีรีสอร์ทด้วยนะ เดี๋ยวเข้าบ้านห้วยผึ้งก่อน นี่ดูวิวนะทุกคนดูกัน ฮ่า วิวบนดอย เริ่มลงดอยแล้วนะครับ เพราะว่าเข้าหมู่บ้านห้วยผึ้งกับเทอไทยนะครับ เนี่ยตางตี้คุ้นเคยตี้ผมบอกตลอดนะฮะ บางคนก็มีบ้านนี่ มุมนี่ หมู่บ้านนี่นะ มุมนี่นะ มุมดอยเลยนะครับ สวยเลยนะ เอานะครับ ตอนนี้ผมก่ำลังจะเข้าหมู่บ้านห้วยผึ้งละ ก่อนหมู่บ้านห้วยผึ้งจะมีแยกโรงเรียนมนตรีวิทยาเนี่ย ตางนี้ก็ได้นะ ตางนี้ซ้าย ไปตางสาธิตบ้านห้วยมุนะครับ ตางเลี้ยวขวานะครับ ซ้ายขวาอู้สลับกั๋นละ บางอย่างก็ต้องดู <laughs> ขับรถขึ้นดอยนะ มันจะขับไม่เหมือนในเมืองนะครับ ต้องมีอย่าประมาทนะครับ ต้องดูเส้นตางตวย ดูรถตวยนะครับ แต่ผมก่อยๆ ขับอยู่ละนะฮะ แหม เมื่อกี้เส้นตางเข้าสันห้วยมุเนี่ย ไปโรงเรียนมนตรีเนี่ย มีเส้นตางแรกนั่นนะ ตางเข้าพระธาตุนั่นนะ แต่มีแหมเส้นตางนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะเถิงละนะครับ ซึ่งก่อน ผอ. ตี้ฮู้จักกั๋นนะครับ ต๋อนนี้ก็ย้ายอยู่ลุ่มละนะครับ ผอ. มิตรนะครับ เนี่ย ตางเลี้ยวขวานี่นะ แยกเนี่ย หน้าเนี่ย เรียนมนตรีนะครับ ต๋อนนี้เข้าหมู่บ้านห้วยผึ้งละนะครับ ห้วยผึ้งเป๋นหมู่บ้านใหญ่นะครับ ส่วนมากจะเป๋นคนจีนนะครับ จีนแล้วก็มีบางชนเผ่านะครับ ห้วยผึ้งนี่เก่งบาสนะครับ กับเทอดไทยนะครับ นะ เพราะว่ามีโรงเรียนจีนตวยนะครับ ตรงนี้นี่ต้องระวังมากๆ ต้องระวังมากๆ เพราะว่าหนตางจะแคบนะครับ หมู่บ้านห้วยผึ้งนี่นะ ห้วยผึ้ง แล้วละอ่อนก็อย่างละอ่อนนักนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ตังนี้แหละตี้ผมว่าคืออุบัติเหตุครั้งนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ ขึ้นมานะครับ ขึ้นมานะ แต่เขาขับรถเครื่องเนี่ย ตี้ผมลงเนี่ย แล้วก็แกใค่น่าจะตกใจ๋ น่าจะสไลด์อะ เออ สไลด์มาจนมุมโก้งผมนั่นน่ะ มุมเนี่ยนะครับ แต่ดีจนในขอบยางรถนะครับ ก็บ่เป๋นหยังสักอย่าง รถผมก็บ่เป๋นหยังนะครับ ก็เลยผมนึกว่ารถผมเป๋นหยัง ดังละกึ๊กเอานะ หมู่บ้านห้วยผึ้งครับ โอ้ มาละ สวัสดีครับผม ครับผม ฮะ ตอนนี้กำลังอยู่ห้วยผึ้งครับ ตอนนี้ <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวก็รอได้ครับ อ๋อ ตอนนี้กำลังผ่านหมู่บ้านห้วยผึ้งเนี่ยครับ ครับ แต่ว่าจะไปรวมที่สนามกลางที่หมู่บ้านนะครับ ที่เขาจัดปีใหม่ไตนะครับ ตรงนั้นนะ ครับผม สนามกลางนะครับ ที่เป็น ตอนนี้อยู่กลางหมู่บ้านห้วยผึ้งเนี่ยครับ ตอนนี้อยู่หน้าด่านหรือยัง จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว อันเดี๋ยวเอาไปเทอดไทยก่อน เดี๋ยวกลับมาให้ครับผม ครับ ครับผม ครับ ครับผม ก็ตอนนี้ก็ โอ้ อันตรายนะครับ ขับรถ รถใหญ่เยอะ ตอนนี้เอาน้องหมามาให้ <laughs> มาทำธุระด้วยนะครับ ก็คือเอาน้องหมามาหื้อนะฮะ ตี้มันจองไว้นะครับ ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูด้วยนะฮะ เนี่ย หมู่บ้านห้วยผึ้ง เมื่อกี้ก๋ายไปนี่นะ เมื่อกี้อู้โทรศัพท์ไปนะครับ เลยบ่ได้อู้ตวยนะครับ มันจะมีร้านอีกอันนึ่ง ร้านซาลาเปานะ เปายูน จีนยูนนานก่อนนะครับ เป๋นซาลาเปาแบบ อื้อหือ ตำนานเลยแหละนะครับ อันนี้จะปะเถิงก่อนเข้าเทอดไทยมันจะมี นี่สถานีตำรวจตรงนี้นะครับ นี่ฮะ สถานีตำรวจเมื่อกี้อู้นักกั๋นกี้นะ เดี๋ยวคงจะมารอหื้อตรงนี้นะครับ นี่ สถานีตำรวจบ้านเทอดไทย นี่ เอาแล้ว หมู่บ้านชาวบ้านเทอดไทยยินดีต้อนรับนะครับ นี่ครับ อ้าว บ้านงามขึ้นขนาดนั้น เนี่ยเปลี่ยนแปลง โอ้โห แต่ก่อนนี่มันจะมีนะครับ เนี่ย เห็นไหม มีเซเว่นหน้านี่ไหน เมื่อก่อนมันจะมีนะครับ เดี๋ยวนี้มีเซเว่นละนะครับ ก็ถึงว่าตอนนี้เจริญแล้วนะครับ มาแอ่วได้นะครับ เทอดไทยเนี่ย เจริญขึ้นมากๆ นะ นี่คือบรรยากาศหมู่บ้านนะครับ สถานที่ดังๆ ก็คือวัดกาคำ อะไร เขาเรียกว่าหยังก็ พิพิธภัณฑ์เจ้าขุนซานะครับ วัดกาขาวนะครับ แล้วมีคาเฟ่แหมหลายอย่างนะครับ เนี่ยฮะ อีกเยอะเลย นี่หมู่บ้านเทอดไทยครับ เนี่ยบ้านน้องกิ๊กอะไรเนี่ยฮะ เจ๊กิ๊กเนี่ยอยู่นี่ฮะ เนี่ยเข้าบ้านเทอดไทยแล้วนะครับ เนี่ย โรงเรียนบ้านเทอดไทยอยู่ตรงนี้ครับ แผนกประถมนะครับ อยู่ตรงนี้ นี่ แผนกประถมนะครับ อยู่ตรงนี้ นี่ร้านหมูกระทะต้นมะขามเนี่ย ข้างหน้านี่ จำได้ดีเลย ต้นมะขาม โอ้ เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลย เจริญมากเลยอะ ร้านอาหารถิงถิงนะ สนามกีฬากลางก็อยู่ตรงปุ้น โอ้ เจริญมากๆ เลย เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมนัดน้องหมาเอาที่สนามกลางเลยนะครับ เดี๋ยวผมขับรถไปเลยสักหน่อยแล้วกัน โอ้ มีร้านครับใหม่ โอ้ นี่ครับ บ้านเทอดไทครับ เจริญ เจริญ ทุกคนดูฮะ เซเว่นอยู่ข้างนี่นะ ข้างซ้ายนะ กล้องอาจจะบ่ถึงก็ได้นะครับ นี่ฮะ เจริญมากเลย นี่ ถึงละ เทอดไทนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สถานที่ที่คุ้นเคย แต่ต้องระวังนะครับ เพราะรถมันจะมีสัญจรเยอะขนาดเลยนะครับ จะจอดซ้ายจอดขวากั๋นนักนะครับ ร้านก็มีหลายร้าน คาเฟ่ก็มีหลายตี้นะครับ โอ้ ตึกขึ้นเยอะขนาดเลยอะ ดู งามๆ ทั้งนั้นเลยอะ แล้วผมไปมัน 3 ปี๋แล้วเนาะ โอ้โห เดี๋ยวนี้เทอดไทนี่เจริญแต๊ๆ เลยเนี่ย <sighs> นะครับ นี่ประมาณนี้เลย โอ้โห ผมจะเลี้ยวตรงนี้แล้วกัน เลี้ยวตรงนี้ก่อน เนี่ย เข้าแหมตางหมู่บ้าน นี่เป๋นวัดน้ำเงี้ยวตี้ผมเกยกิ๋นมาตลอดนะครับ นี่นะ ข้างนี่นะ <laughs> เดี๋ยวหัวเดี๋ยวลองแวะกิ๋นผ่อนะครับ เดี๋ยวผมเข้ามาตังตลาดเทอดไทนะครับ ต๋อนแลงเนี่ยจะบ่มีนะครับ แต่มีร้านก๊าต่างๆ แต่มีตลาดต๋อนเจ๊านะครับ เข้าพ้นสนามกีฬากลางเลยนะครับ โอ้ นี่ครับ ถ้าใครจะมากาดเทอดไทก็มาตังเส้นนี้เลยครับ ต๋อนเจ๊านี่ โอ้โห ของขายเยอะขนาด เยอะขนาดเลยครับ นี่นะ ยังเปลี่ยนแปลงกั๋นเยอะนะครับ เนี่ย ตลาดเทอดไท สินค้านี่ขายเยอะนะครับ ต๋อนเจ๊านะฮะ มีโอกาสในคนถ้ามาเทอดไทนะ ต้องมาตลาดนี่ครับ ตลาดนี่ เดี๋ยวหัวไปได้ก่อนนะ อ่ะ ผมก็ถ่ายประมาณนี้แล้วกั๋นเนาะ นะครับ เพราะว่า ก็ประมาณนี้แล้วกั๋นนะครับ เดี๋ยวผมมีโอกาสผมจะปาไปไหนครับ จะปาทุกคนไปแอ่วนะ ทุกเส้นตางนะครับ ตางนี้เป๋นร้านเลยเนาะ ร้านสีชมพู เปลี่ยนแปลงเยอะครับ นี่ร้านขายของชำทั่วๆ ไป ขายส่งนะครับ โอเค ถ่ายประมาณนี้นะครับ เจอคลิปหน้าจะไปไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับ